ผลที่ขึ้นกล้องมากมาเขจะเอาแมี่ล้วีเป็นติ๊กุกข่าวเลยะแมร่ยังไม่เปิดไหมเวันนี้ฟังเปิดหล้อเปิดไหนะเปแล้วเปิดแล้วพิ่งเปิดเแลคอมค่ะมี่ วเวดดิ space, so our our ้งวันเสาร์พร้อมกันแค่ไหนแล้วตอนนี้อทุกอย่างเตรียมการหมดแล้วสำหรับการแต่งงานเนาะอปล่อยออกมาอ๋อปล่อยออกมาสวยก็ถูกใจไหมถูกใจไหมก็ถูกใจเพราะว่าเขาสองคนนั้นคิดถูกใจเพราะว่าเขาสองคนเนี่ยเป็นคนคิดได้วันเขามาเรื่อยเรืยใครถูกใจเหมือนกันไหมบอกให้ ่นตื่นเต้นระหว่างแม่ระหว่างแม่ลีกับบุ๋มเนี่ยใครตื่นได้หรอนป่าก็น่าจะเป็นตัวเจ้าสาวเนาะเพราะเราเป็นแม่เราก็แค่แบบใจหายเหมือนเดิมแล้วเราก็เอ้ยมันจะใกล้แล้วเหรอแต่ความตื่นเต้นเนี่ยก็คือความตื่นเต้นบวกกับความใจหายแม่ก็พร้อมจัดเต็มเรล่ะค่ะก็พร้อมจัดเต็มแล้วก็เรียบร้อยสมคำว่าแม่แล้วก็อะไรก็แล้วแต่คือ ที่ผ่านมาก็คือเป็นอาชีพใช่ไหมคะเราจะต้องแต่งตัวโชว์ผิวโชว์ผมโชว์ทุกอย่างเพราะมันคืองานที่ที่ในโลกโซเชียลชอบเราแล้วเราเป็นคนที่อายุเยอะคืออายุ58ปีแต่เราได้งานไลฟ์สดเราได้งานอะไรเยอะแยะมากมายซึ่งได้งานพรีเซนเตอร์ได้อะไรเนี่ยคือมันมันก็ต้อง โชว์ผิวแต่วันหนึ่งถามถึงการเตรียมงานลูกก็คือเป็นแม่ที่เรียบร้อยวันนั้นจะเรียบร้อยเรียบร้อยเสื้อคอติดะะแล้วก็แล้วก็แขนยาวนะคะผมวผมวยมั้ยไหมคะผมรัดตึงแสกกาวแล้วก็จะเป็นแม่ที่แบบเรียบร้อยเรียบร้อยมากไม่แย่งจิไม่แย่งสิคะแย่งทำไมล่ะอุ้ยดังใจจะเรียบร้อย เสียงไม่ค่อยมีเพราะว่าต้องเอาไว้รับจ้างไลฟ์สดตอนนี้ไลฟ์สดจากแสนสองก็เลือกแสนหนึ่งก็ต้องเก็บเสียงไว้เพราะว่าอาชีพที่ทำก็คือพูดอะไรก็ได้ที่ออกมาจากสมองเราและเป็นความจริงอย่างเช่น มนุษย์ก็เหมือนต้นไม้ไม่ใส่ปุ๋ยคนดินจะเจริญเติบโตได้อย่างไรถูกไหมคะมันสมัาการที่เราเรียนจบมาปริญญาสีใบนะคะแล้วก็พูดในสิ่งที่ดีและเป็นความจริงความจริงเท่านั้นที่จะอยู่และครองในโลกใบนี้นะคะนี่สำหรับแม่ลีก็คือเหลือเวลาแค่ไม่กี่วันเองอะที่เรามีชีวิตที่จะเดินทางอายุตั้ง58ปีเราจะไม่พูดโกหกค่ะ เาเวลาที่มีทั้งหมดในชีวิตเราทํางานเพราะว่าการทํางานเรานอ,นอนแล้วก็เสียเงินเราจะต้องหาเงินเปิดแอร์ตื่นมากลางดึกเข้าห้องน้ําเอาเวลามาทํามาหากินเอาเวลามาทําสวยอันไหนหย่อนยานก็ดึงขึ้นนะผมอันไหนหงอกก็ย้อมมืออันไหนไม่สวยก็ฉีดแค่นี้คือจบแล้วค่ะด้ดเลยูสิคะ <c oughs> แสดว่ม่ลีมั่นใจว่าตัวผมแยบุกเองก็เอาอยู่สถานการณ์เพิ่มอ่าซอนลูกมาให้เป็นต้นพยุงนะคะไม่ได้สอนลูกมาให้เป็นต้นมะยมแล้วลมหักเองนะคะต้นพยุงยิ่งแก่ยิ่งขังนะคะส่วนแม่ลีอายุขนาดนี้แล้วเราเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้สูงวัยแต่อาศัยว่าร่างกายไม่ได้ไปตามอายุก็เลยยังคงสภาพได้แม่ลีถ้าคนรู้จักจริงหงไม่โกงใครสองถ้าไป ไปกินข้าวจะคนรวยกว่าเราหรืออะไรก็แล้วแต่เลี้ยงฟักตังเลี้ยงก่อนแฮปปี้ไม่เคยโกงใครไม่เคยทําอะไรใครขอความช่วยเหลือใครก็ต้องมีผลตอบแทนโอเคไม่พูดโกหกเพราะผิดศีลห้าระยะเวลา30กส่าปียังไม่ได้เปลี่ยนสามีเลยนะคะแฮปปี้ยืนยันว่าทุกอย่างที่พูดไปคือความจริงอะไรนะคะยืนยันว่าทุกอย่างที่เราพูดคือความจริงเราไม่โกหา่นอน ไม่รู้ว่ายุนยันอะไรแต่เราพูดทุกอย่างในในชีวิตไม่ว่าจะการทํางานไม่ว่าจะการดูแลตัวเองหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะความลําบากหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างคือความจริงเราไม่กล่าวถึงใครเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเอาตัวเองให้มีความสุขแล้วก็ดูหน้าตานะคะแล้วก็ดูผิวพรรณดูรอยยิ้มทุกอย่างเอามาเก็บรายละเอียดเขียนคิ้วให้ตรงกัน ห,หลังจากนี้จะไม่มีการกล่าวถึงใครหรือว่าคนอะไรขึ้นใหม่หรือซิมแม่ปล่อยมันผ่านไปไหมจริงๆแล้ว่ามาโฟกัสที่การทํางานมาโฟกัสที่ชีวิตใหม่ๆก็เลงจะเกิดขึ้น <c oughs> มีแค่2วันเมื่อวันกับวันนี้วันพรุ่งนี้ไม่รู้เรามีชีวิตหรือเปล่าห <c oughs> น้าวันนี้เอาความสุขมาดูหน้าตาไม่ต้องเสแสร้งปริญญาจบตั้งนานแล้วค่ะ <c oughs> จบตั้งนานแต่ไม่ได้ใช้นะคะแต่เอาความรู้ที่อยู่ในสมองเนี่ย ออกมานะคะออกมาใช้ในชีวิตประจําวันโดยการเอาสมองมาพูดในเรื่องการไลค์กันอะไรแต่ถ้าเอาสมองในการเรียนมาใช้ในชีวิตประจําวันป่านนี้ก็กินเงินเดือนไม่มีแม่ลีค่ะ,ะแต่ว่าล่าสุดเคย ว่าที่เคยเค,คืที่มือทานโบราณเก็บของเขาบอกว่า<อ>กันบ้านเขารอ้อง <c oughs> กาก็ที่บ้านเนี่ยลูกสาวเคยบอกว่าเป็นคนสะอาดแล้วก็บ้านเนี่ยเราจัดของเรามาตั้งแต่แก้มผมเกิดแต่นวันหนึ่งลูกพูดคำว,ว่าแม่บ้านสะอาดงานไม่เข้าแต่ถ้าบ้านลกอะ่ะมีเงินเข้าทุกวัน แม่จะเอาอยัางไงเอาลกไปก่อนลูกแล้วเดี๋ยวหนูมีครอบครัวหนูก็ย้ายของไปนะเพราะแม่จะทําสะอาดจริงๆแล้วอ่ะเราสร้างบ้านไว้เป็นปึกแผ่นบ้านหลังใหญ่ๆจอดรถได้ห้าคันนะเราจะทำเมื่อไรก็ได้เพราะรากฐานที่เราอยู่ในบ้านเราอะ่ะทุกยังไงก็ไม่พังค่ะเพราะเราใช้วัสด,ดุดีเ,เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมคะ เวลาที่เราจะผลิตคนเนี่ยเราต้องมีมันสมองถ้าเราจะมีลูกมีอะไรเราต้องมีสมันสมองแล้วเราต้องเลี้ยงดูเขาให้เขาออเ่เก่งแล้วเราเป็นแม่จะบอกว่าลูกต้องขุนดีนะคะอย่าพูดเราต้องทาตัวเราแล้วเดี๋ยวลูกจะเอาเอาตามเราแม้กระทั่งแม่บ้านพี่จุมตอนนี้ได้งานพรีเซนเตอร์สามสี่แสนในการที่มองเจ้านายว่าทําไมเจ้านาย LS ตอนแรกบ,บอกเจ้านายว่าโง งินนั่งเยอะทําไมกินไข่ต้มทําไมกินเออกินอะไรนะเขาเรียกอะไรนะกินอาหารที่แบบอะโวคาโดทําไมอ่ะรวยสป่าแต่นั่งวันหนึ่งเดินมาคุณผู้หญิงคะหนูดีใจจังเลยหนูก๊อบคุณผู้หญิงหมดเลยแล้วใครจะคิดว่าแม่บ้านมีเป็นพรีเซนเตอร์ได้สามแสนห้าบ้านเราคือบ้านทําง,งานนะคะแล้วเป็นมนุษย์ทําง,งานอยากบอกทุกคนว่าโลกโซเชียลเนี่ยให้เราสอยเงินนะคะการเรียนเนี่ยถ้าเกิดเรามีลูกเนี่ย เวลาเด็กๆเ,เขาเริ่มโตไดไ้ถ้าเราไม่มีตังค์อย่าเพิ่งให้เรียนค่ะให้เขาเล่นติ๊กต็อกให้เขาเล่นเล่นไอเล่นอะไรก็ได้เผื่อเขาฟุกแล้วเข้าตานะคะเขาก็จะมีคนจ้างไปทํางานค่ะขอบคุณนะคะ